ฝนตกค่ะ ได้ยินเสียงฝนไหมคะ วันนี้ถือเป็นวันดีค่ะ ที่ครูแอนเนี่ยเกิดความขยันขึ้นมาค่ะ อยากจะทำคลิปนะคะ แล้วก็มีฝนเนี่ยเสียงฝนเป็น sound ค่ะ เป็นเอฟเฟกต์ให้กับครูแอนค่ะ ครูแอนอยากจะพูดเรื่องของเหลือค่ะ ในภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า leftover หรือถ้าเป็นอาหารเหลือก็เป็น leftover food leftover food ก็คืออาหารเหลือๆนั่นเองค่ะ แต่เชื่อไหมคำนี้สามารถเป็นสแลงที่เจ็บปวดได้ค่ะ leftover woman leftover woman ก็คือเป็นผู้หญิงที่ยังไม่ได้แต่งงานค่ะ โดยเฉพาะในสังคมจีนนะคะ ถ้าใครอายุเกิน ยี่สิบเจ็ด แล้วไม่ได้แต่งงาน ก็จะโดนเรียกว่า leftover woman โอ เอ็ม จี มีเรื่องจะเมาค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะที่ครูแอนเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ แล้วก็สั่งสปาเกตตี้มาค่ะ ซึ่งมันจานใหญ่มากเลยค่ะ ไม่สามารถทานได้หมดค่ะ แล้วก็ราคา ยี่สิบหก ยูโรนะคะ เสียดายของมากๆเลยค่ะ ครูแอนก็เลยอยากจะเอากลับโรงแรมค่ะ ก็เลยบอกพนักงานว่า เอ่อ Can I take this home? Can I take this home? ซึ่งพนักงานเนี่ยก็แบบทำเฉยอะ เหมือนแบบไม่รู้ไม่ชี้ ครูแอนก็คิดในใจแบบ เฮ้ย หรือว่าที่นี่เขาไม่ให้เรากลับบ้าน แต่ด้วยความเสียดายของค่ะ ไม่ละความพยายาม ก็เลยบอกอีกค่ะว่า Can I have a box for this please? Can I have a box for this please? โอ้ คราวนี้ได้ผลค่ะ พนักงานเนี่ยก็เลยไปหยิบกล่องมาให้ครูแอนค่ะ ครูแอนก็ไม่รอช้าค่ะ รีบแบบว่าห่อค่ะ ด้วยความงกนะคะ เอากลับโรงแรมค่ะ ซึ่งจะไม่เหมือนกับบ้านเรานะคะ ที่ต่างประเทศเนี่ย คือเขาอาจจะไม่มีบริการที่แบบว่ามาห่อแพ็คให้เราอย่างดี เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองกันไปค่ะ self service นะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาพิสูจน์กลิ่นกันค่ะ สปาเกตตี้ ยี่สิบหก เหรียญนะคะ จากร้านชื่ออะไรนะ โอคอย
จำไม่ได้
โอคอย
เออ
เออ แต่ข้างหลังอะไรก็ไม่รู้ แล้วดูซิว่าอาหารมื้อเย็นของเราจะรอดไหม ได้นะ ได้นะ เมาต่อค่ะ หลังจากที่ครูแอนเอาอาหารนั้นมาถึงโรงแรมนะคะ ก็ยังไม่ได้ทานทันทีค่ะ ก็ทิ้งไว้อีกวันหนึ่ง แล้วก็กลับมาจากเที่ยวเนี่ย ก็มาลองแกะดูค่ะว่ามันเสียหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่ได้เก็บในตู้เย็น เราก็วางไว้ที่อุณหภูมิห้องเนี่ยแหละค่ะ ปรากฏว่า อืม น่าจะทานได้นะ แต่ต้องไปอุ่นร้อนนิดนึงค่ะ สำนวนขออุ่นร้อนนะคะ Could I heat up this food? Could I heat up this food? หรือใช้คำว่า warm up the food ก็ได้ค่ะ ครูแอนก็ ถามพนักงานแบบนี้นะคะ เพราะว่าเห็นว่าตรงล็อบบี้มันมีไมโครเวฟที่แบบให้อุ่นอาหารอยู่ค่ะ พนักงานก็แบบมองครูแอนนิดนึง แล้วก็บอกว่า you can't use this container in the oven you can't use this container in the oven นั่นนั่นก็คือไอ้ที่ตัวที่ครูแอนใส่อาหารนะคะ มันเป็นแบบกล่องโฟม <laughs> ไม่สามารถใช้ได้ค่ะครูแอนก็ไม่รอช้าค่ะ ไปที่ห้องครัวค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นจานนะคะ แล้วก็ในที่สุดก็ได้ทานค่ะ อาหารที่แบบว่าเสียดายอุตส่าห์ถือกลับโรงแรมค่ะ ในที่สุดค่ะ เราก็ได้จานนี้มาแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีการต้อนรับอย่างใยดีจาก reception เพราะบอกว่าภาชนะที่คุณใส่เนี่ย มันเข้าไมโครเวฟไม่ได้นะคะ คุณต้องไปเอาจานที่บาร์ก่อน
นะ
แล้วคนที่บาร์ก็ดูแบบเฉยเมย ดิฉันก็ไม่แคร์ค่ะ เพื่อจานนี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ลาไปด้วยเสียงฝนตกนะคะ Have a good day. Bye.